เจริญพรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนพบกับมูซินกานาอุยจากโมร็อกโกครับขวานะครับคู่นี้ครับ โอ้โหเดินหน้าเข้าลุยแล้วครับมูซินโอ้ มาแล้วครับแข้งซ้าย
จะซื้อด้วยกำปั้นเหมือนกันครับมูซีน มาจะหักศอกลีเด็ดของคนไทยเอาเจริญพรจิ้มซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายโดนมูซีนขวาอย่าห้อยครับ ซ้ายมาอีกแล้ว ซ้ายแมวเหมียวนี่เตะมันเหลือเกินครับ
ประเภท มูซินก็พยายามเจาะนะครับโอ้โหดูครับแข้งซ้ายมาอีกแล้ว
บังยกให้สูงสูงไว้นะครับนะครับถูกต้องครับ เอาหน้าแข้งบังไม่ทันก็ท่อนแขนก็ยังดีครับ แล้วก็ต้องสวนให้แม่นครับมา
อ้าวเสียหลักนิดนึงครับ โอ้โห
โอ้ยมาเอียงข้างเลยครับ
มาแต่ละทีนี่มันเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดนะครับแข้งซ้ายของเจริญพรครับ
กำปั้นนี่ยังมีนวมหุ้มนะครับ ออกไหมออกไหมซ้าย
ใครชนะก็เข้าไปรอชิงนะครับในคู่ที่9โอ้โห
เตะกวาดรวบลงไปซ้ายอีกทีหนึ่ง จะหมุนมาหาเสียหมดนะครับ
จังหวะขาดครับ
ใครชนะก็จะไปรอเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
โอ้โหซ้ายหนักๆโอ้โหเข่าซ้าย โดนไปยังไม่สะเทือนครับ
ด้วยกำปั้นแล้วครับพูดง่ายๆครับ ไปยืนแลกแข้งนี่โมร็อกโกก็เป็นประเทศหนึ่งครับที่ชื่นชอบศิลปะแม่แล้วก็เป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นนี่หลายรุ่นโอ้หายใจไม่ทันครับ
โอ้โหยังไงครับ ยังไงครับ
หายใจไม่ทันครับ
โอ้โหเจอแข้งซ้ายเต็มรักเลยครับลูก
โดนซ้ายเข้าไป
โอ้โหต้องกลับมาจูนเครื่องกันใหม่เลยครับมูซินกานาอุยครับ
ช็อตไปเลยครับ นี่ครับจะดันจะวางจะก้าวไปต่อยโอ้ยเกือบก้านคอครับ นี่ครับเราจะนี้ นี่ก็พยายามจะฮึดขึ้นมาโอ้โหเจริญพรก็เตะไม่เลี้ยง โอ้โหทั้งเตะทั้งแทง
โอ้โหต้องยอมรับหัวจิตหัวใจเลยครับมูซินกานาอุยครับยังไม่ยอมแพ้นะครับเดินไล่ต่อย กลับมาโอ้โห
โอ้ โดนซ้ายอีกแล้วครับแม
แหมที่เก่าเวลาใหม่เลยครับตามเข้าไปซัดต่อครับ
่ โอ้โหสมศักดิ์ศรีครับ
And the winner from the red corner.